สบายดีพี่น้อง สวัสดีค่ะ Welcome back to thip channel เด้อพี่น้อง สบายดีตอนห้าโมงแลงเด้อพี่น้องตอนใกล้สิค่ำแล้วเนาะ ซึ่งมื้อนี้ทิพย์ก็ได้เข้าไปในเมืองพี่น้องหากะมาจากในเมืองเนาะพาแม่ไปซื้อของมาขายที่ตลาดเนาะแล้วก็หลังจากมาฮอดเรือนแล้วทิพย์ก็ได้ไปเบิ่งเวียกที่โรงเรียนแสงเจริญพี่น้องคือโรงเรียนแสงเจริญตอนนี้ก็เริ่มสั่งอุปกรณ์มาเพื่อที่จะเตรียมการก่อสร้างและก็ทางบ้านกำลัง หางเอกสารที่จะเฮ็ดบทบันทึกกันกับช่างในการก่อสร้างนั่นเองเนาะ ซึ่งมื้อนี้ก็คือได้ไปเบิ่งก็คือได้สั่งดินบล็อกมาแล้วแล้วก็ได้ไปเบิ่งเหล็กเนาะที่ว่าได้สั่งมา และที่ก็หาก็ได้กลับมาฮอดเรือนนี้แล้วก็จะออกไปเฮ็ดกิจกรรมต่ออีกพี่น้องก็คือมื้อนี้จะเดินทางไปกับครูสำอางและก็น้องบุญมา ซึ่งในคลิปนี้ก็คือมีกิจกรรมมาอีกพี่น้องก็คือมีเงินมาจากพ่อเฒ่าตุยที่เล่าวง ซึ่งเพิ่นนี่ก็คือเป็นพ่อเฒ่าของครูสำอางนั่นเองพี่น้อง ได้ฝากเงินมาเพื่อร่วมเฮ็ดกิจกรรมกับทางช่อง Thip Channel ก็คือสองร้อยหกสิบดอลลาร์พี่น้อง ซึ่งเพิ่นบอกว่าหนึ่งร้อยห้าสิบดอลลาร์เฮ็ดบุญอยู่ที่วัดตะแลวเก่า ห้าสิบดอลลาร์อยู่ที่วัดไต่โนนสว่าง ห้าสิบดอลลาร์ช่วยครูสำอางซื้อโทรศัพท์ และก็อีกสิบดอลลาร์แม่นให้หลานสาวก็คือหลานของครูสำอางนั่นเอง ซึ่งเงินที่เพิ่นฝากมาทั้งหมดก็คือสองร้อยหกสิบดอลลาร์ ซึ่งได้เป็นเงินกีบทั้งหมดก็คือสี่ล้านเจ็ดแสนแปดสิบสี่พัน ฉะนั้นเงินที่เพิ่นให้นำไปมอบที่วัดตะแลวเก่าหนึ่งร้อยห้าสิบดอลลาร์จะตกเป็นเงินกีบก็คือสองล้านเจ็ดแสนหกสิบพัน แล้วก็วัดป่าโนนสว่างใต้ห้าสิบดอลลาร์ก็จะได้อยู่เก้าแสนสามพันกีบ ส่วนให้ครูสำอางและก็หลานครูสำอางก็หกสิบดอลลาร์เป็นอยู่หนึ่งล้านหนึ่งแสนกับสี่พันกีบ ซึ่งสำหรับห้าสิบดอลลาร์ที่ให้ครูสำอางและก็สิบดอลลาร์ให้หลานครูสำอางก็รวมกันเป็นหกสิบดอลลาร์ก็ให้ครูสำอางไปพร้อมแถวเลย ก็คือหนึ่งล้านหนึ่งแสนสี่พันกีบ ส่วนเงินจำนวนนี้ก็คือเป็นเงินบ่วงหนึ่งร้อยห้าสิบดอลลาร์ก็จะไปมอบอยู่ที่บ้านตะแลวหรือว่าวัดตะแลวเก่า หลังจากเดินทางมาได้สามสิบนาทีตอนนี้ทิพย์กับทีมงานก็มาฮอดวัดตะแลวเก่าเป็นที่เรียบร้อย ซึ่งงบในการเดินทางทิพย์ก็จะหักจากบ่วงที่หลวงตาเล็กและก็พ่อธนพลให้มาเนาะก็คืองบครั้งก่อนที่ยังเหลือก็คือเก้าแสนกีบ
ซึ่งมาในครั้งนี้ทิพย์ก็สิหักออกหนึ่งแสนกีบก็จะเหลือเงินอยู่ เก้าแสนกีบนั่นเอง แล้วก็จะไว้เฮ็ดกิจกรรมในครั้งต่อไปเนาะ
ซึ่งมาในครั้งนี้ทิพย์ก็สิหักอีกสองแสนกีบเนาะในการเฮ็ดกิจกรรมในครั้งนี้และก็จะไปแวะน้องซิงซองก็ขอบคุณขอบคุณหลายๆเนาะสำหรับหลวงตาเล็กและก็พ่อธนพลที่ให้งบเดินทางมาก่อนที่จะพาพี่น้องเข้าไปทางในวัดเนาะทิพย์ก็อยากให้พี่น้องมาเบิ่งโปสเตอร์นี้ก่อนเนาะอันนี้ก็เป็นรูปแบบศาลาโรงธรรมที่ทางวัดกำลังจะสร้าง
จะสร้างก็คือศาลาโรงธรรมหรือว่าบ้านเฮาเอิ้นว่าหอแจกนั่นเองพี่น้องหอแจกก็คือเป็นบ่อนเฮ็ดกิจกรรมต่างๆใส่บาตร เฮ็ดบุญทุกอย่างเนาะขออ่านน้อยหนึ่งเนาะก็คือพิธี งานบุญเฉลิมฉลองเจดีย์ธาตุยาฐานลักคำเจียง ทิคายุโก วางศิลาฤกษ์สร้างศาลาโรงธรรมหลังใหม่และสมโภชพระพุทธรูปที่วัดป่า ลักคำเจียง ทีฆายุโก บ้านตะแลวเก่าเมืองจำพรแขวงสะหวันนะเขตในวันอาทิตย์หาวันจันทร์วันที่ห้าหาวันที่หก
มีนาปี สองพันยี่สิบสาม แล้วก็ผ่านมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วพี่น้อง ซึ่งรู้สึกว่าตอนนั้นทิพย์ก็น่าจะเข้าไปในเมืองแล้วทิพย์ก็เลยมาบ่ทันงานนั่นเองเนาะแล้วก็เลยบ่ได้มาร่วมงานนำเพิ่นแล้วก็มื้อนี้ก็บังเอิญขนาดพี่น้องได้มาเจอหมู่เก่าคนที่เคยเรียนร่วมโรงเรียนเดียวกันเนาะก็คือเพิ่นเป็นคนบ้านนาหนองพำพี่น้องแล้วก็ไปเรียนอยู่บ้านโนนสว่างหรือว่าไปเรียนอยู่บ้านทิพย์เพราะว่าชั้นอุดมจะมีตั้งแต่อยู่ที่บ้านทิพย์เนาะพี่น้องในเมืองเพิ่นก็เลยว่าได้ไปเรียนอยู่บ่อนเดียวกันกับทิพย์และทิพย์ก็ได้เว้าหยอกเพิ่นก็เลยหัวกันขนาดพี่น้องแต่ว่าเสียดายที่ว่าไมค์มันบ่ได้พี่น้องทิพย์ก็เลยได้พากย์เสียงใหม่นี่เอง แล้วก็โลกมันกลมขนาดพี่น้องเพิ่นได้เป็นญาติทางผัวของน้องสาวทิพย์เนาะน้องสาวก็คือคนที่นั่งรถไปนำกันนั่นแหละ คนที่อยู่บ้านขอคนที่พ่อเพิ่นเสียตอนทิพย์ไปเที่ยวหลวงพระบาง นั่นก็คือเรื่องความบังเอิญที่เกิดขึ้นตอนนี้ทิพย์ก็สิพาพี่น้องมาเบิ่งทางด้านในของวัดเนาะซึ่งวัดแห่งนี้เป็นวัดที่บ่มีหอแจกมีแต่เจดีย์กับกุฏิหลังเก่าๆทางพุ่นเนาะแล้วก็มีหอกองแล้วก็จะมีกุฏิอีกหลังหนึ่งเนาะที่ว่าญาฐานทศเพิ่นอยู่กลับมาอยู่บ่อนนี้บ่อนต่อหน้าทิพย์นี่ก็คือเป็นบ่อนที่เพิ่นกำลังจะตั้งหอแจกเนาะตอนนี้เพิ่นกำลังขุดคุ้มที่จะวางรากฐาน ซึ่งอยู่ทางด้านหลุมในเสานี่เพิ่นก็คือได้เทกันเปื้อนและตกมาระยะนี้ก็สิเฮ็ดเวียกยากแหน่จักหน่อยเพราะว่าเริ่มเข้าสู่ฤดูฝนแล้วขนาดฝนบ่ทันได้ตกลิ้นก็ยังน้ำอังปานนี้ อันนี้ก็คือสำหรับหอแจกวันนี้สิพาพี่น้องมาเบิ่งห้องน้ำห้องน้ำหลังนี้ก็ค่อนข้างว่าเป็นหลังใหญ่พอสมควรเนาะซึ่งเพิ่นก็ได้ก่อสร้างมาน่าจะประมาณปีกว่าแล้วเนาะตอนนี้แล้วก็เพิ่นก็ได้เริ่มโบกทั้งในทั้งนอกเป็นที่เรียบร้อยแล้วยังเหลือก็คือติดตั้งหัวซักโครกนั่นเองพี่น้องซึ่งเพิ่นก็เฮ็ดหลายห้องพอสมควรเนาะมีทั้งหมดอยู่สี่ฟากแต่ว่าทิพย์ก็บ่ได้นับว่าจักห้องก็น่าจะมาเป็นประมาณสิบหกห้อง ออกมาทางนอกพอดีเจอทิดบางพี่น้องซึ่งก็บ่ได้เจอเพิ่นโดนตั้งแต่ขึ้นเรือนน้องชายพู้นเนาะ
สบายดีพ่อแม่พี่น้อง <laughs> ฮักแต่เห็นหน้าเห็นตา ห่างหายไปโดน <laughs> เพื่อเพื่อสิได้พ้อกับเอ้ยทิพย์แต่ก็เอ้ยทิพย์เพื่อสิได้พ้อค่อยก็โดน
<laughs> บ่เห็นกันโดนแล้วเนาะ
<laughs> แม่น
ไปในวัดนี้มีหมากไผ่พร้อมพี่น้อง
มีแค่ที่เฮาไปหาสถาน
มาฮอดกุฏิญาฐานแล้วพี่น้อง อันนี้แม่น ร้อยห้าสิบล้านเนาะ สองล้านเจ็ดแสนหกสิบอ่ะนับเบิ่ง นี่เด้ยาฐานขะน้อยอยากได้ตัวนี้ยาฐาน
เป็นผล
จากท่านตุย ธีระวงศ์
จากทานตุย
ตุยตุย
ทันตุย
จากทานตุย
ตุย
ตุย
ตุยบ่หรือตุย
ตุยไม้เอก
ตุย
ตุยนี่
โดย
โดย
วิระอุลง
ทิทิลา
ธิลาวงศ์
ธีระวงศ์
ทิลาวงศ์
โอ้ธีระวงศ์
ยาฐานเขียนงามเนาะ
นั่นแหละ ตัวหนังสือเพิ่นงาม
บ่แล้วบ่ได้งามปานใดแล้วไปนี่
งามงาม
จาก ยู เอส เอ
เมืองหยังบ่จักเมือง
บ่รู้เมือง
ตุย
บ่รู้เมือง
ไอ้ตุยกะอยู่ฟิลาเดลเฟีย
นั่น
โดย <laughs> รู้จักกันเนาะ
<laughs>
เพิ่นบอกว่า อั่น ให้ อั่น เอาเงินมาบริจาคนำ
เออ
บ่แม่นเงินบริจาค เอาเงินมาถวาย
เงินมาถวายเนาะเออ
ถวาย
สร้างวัดนำ
เว้าผิดถวายสร้างวัดนำ
เออ
สองล้านเจ็ดแสนหกสิบพันกีบ
อืมของบ้านเฮา
เอ้า
แต่พอดี
แม่นบ่
ฮะอยู่ได้แล้วลูกเอ้ยลูกแต่ว่าจะสิภาคนำเพนเลอภาคเอิ้นเอิ้นทิพย์บ่ผู้อันนั้นน่ะได้อยู่แล้วก็มาบริจาคเลยอยู่ทิพย์นะ
โอ้แสดงว่าเพิ่นติดต่อมาอยู่เนาะ
ไอ้ตุ้ยฮะ อืมไอ้ตุ้ย
โอ้ โดย ๆ
เป็นพี่น้องกันเด้
โอ้
เพิ่นอยู่ฟิลาเดลเฟีย
นี่ก็พี่น้องบ่รู้ว่าอยู่ไส
อันนี้ก็พี่น้อง
พี่น้องแต่ว่าบ่รู้ว่าอยู่ไส
ลูกหลาน
ยาฐานก็แม่นธีระวงศ์คือกันบ่นามสกุล
ก็เขามาในวงเพิ่นที่ละวง
โอ้มาศมณีวงศ์ โดย
เอาเป็นคำมุสูลานเอาเล่นเลยเนาะเอาเล่นเลยบ่นี้เอาในโอกาสเอ่อมื้อนี้ก็ดีได้รับปัจจัยใส่งานทานจากท่านตุ้ยธีระวงศ์อยู่อเมริกาฟิลาเดลเฟียได้รับเลยเด้อตุ้ยเอ้ยจากทิพย์หลานสาวนี่แหละนะโมทนาเรื่อยเพิ่นก็ได้มาซอยเอ่ออุดหนุนการก่อสร้างวัดแห่งนี้ที่บ่ทันได้มีตายบ่ทันได้มีเอ่อหอแจกห้องน้ำก็บ่ทันแล้วได้เลย
โดย
<laughs> ก็ใกล้ใกล้แล้วใกล้สิแล้วแหละเออขอให้เป็นบุญเป็นกุศลเด้อทิพย์เอ้ยชาตินี้และชาติต่อไปและก็
โดย <chuckles> โอ้อัน อันเจ้าของเงินพู้นแหละ <chuckles>
บุญบุญให้แก่ท่านตุ้ย ให้ท่านตุ้ยธีระวงศ์อวยพรให้เจ้าเอออยู่ดีมีแห่งให้มีสุขมีใสให้ได้รับแต่ความสุขความเจริญในชีวิตปรารถนาสิ่งหนึ่งประการใดอันเป็นศีลเป็นธรรมแล้วก็ให้สำเร็จสำเร็จดังปรารถนามั่งมูลพูนสุขอยู่ดีมีสุขและกระหังมีสีสุขอยู่เย็นเป็นสุขอย่ามีภัยผ่านอย่ามีมารเบียดไปมาทางใดขอให้ตลอดปลอดภัยคุณศีลคุณธรรมคุณบารมีของญาปู่ท่านรักคำเจียงและปู่ท่านญาลุงท่านสอนญาท่านยุ้ยญาท่านโคตรตลอดถึงญาท่านอื่นๆต่อไปก็ดีก็ขอให้คุ้มครองป้องกันลูกหลานให้ตลอดปลอดภัยให้อยู่ดีมีแห้งอายุมั่นขวัญยืนโชคใสร่ำรวยถึกหวยพัฒนาลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่งเด้อสาธุทิพย์กะผู้ได้รับเงินนี่ก็ขอให้มีความสุขความเจริญก็ทั้งไปใกล้ไปไกลก็ดีตลอดถึงไปเออออกทริปออกเอ่อเฟซก็ขอให้ญาติโยมชาวพุทธเฮาทั้งหลายและก็อื่นๆได้มีเจตนาศรัทธารวมจิตรวมใจกันทำบุญต่อไปหลายๆได้อานิสงส์หลายๆเด้อทิพย์เอ้ยสมกับชื่อกับเสียงว่าทิพย์อันใดก็เป็นทิพย์เออเงินก็ทิพย์เออมันยังก็เป็นทิพย์มาเด้อลูกหลานเอ้ยสุขกายสุขใจหมู่กับหมู่แก้วหมู่ทิพย์มาทุกผู้ทุกคนให้ทำบุญทำกุศลชาตินี้และชาติต่อไปตราบเท่าเข้าสู่นิพพานทุกตนทุกท่านด้วยเถิดขอโมทนาสาธุเอาญาติน้ำบัดนี้เด้อญาติน้ำได้เด้อตุตุยเอ้ย <coughs> อิเมนาปุญญกรรมเมนาอุปัสสายะเทวะอนุโมทันตุเออฮอดพ่อฮอดแม่ปู่ย่าตานายเฮาพ่อเฒ่าแม่นายเอ้ยน้องหลานเลนก็ดีพ่อน้าบ่าวน้าสาวเอ้ยไอ้น้องที่จุติไปแล้วก็ดีหรือยังมีชีวิตอยู่ก็ดีขอให้คำคูณหมุนหุ่นอยู่ดีมีแห่งให้พบแต่ความสุขเด้อถ้าดวงจิตวิญญาณตนใดมีความทุกข์ขอให้พ้นจากทุกข์ถ้าดวงจิตวิญญาณตนใดมีสุขแล้วขอให้มีความสุขยิ่งยิ่งขึ้นไปเด้อตราบเท่าเข้าสู่นิพพานพุนเทินขอลูกหลานโชคดีโชคดีเด้อสู่เด้อทิพย์เอ้ยผู้นี้ชื่อเพื่อใครหลานสายนะ
โดย
เจริญพร
เจริญพร
หลานเพิ่นนี่แหละเป็นหลานของพ่อเฒ่าตุ้ยนี่เลย
โดย
เออบ่ลอย
<chuckles>
เจ้าเป็นหลานของตุ้ยของไอ้ตุ้ยนะ
โดย หลานนั้น
เพิ่นลูกป้าเพิ่นเอิ้นอ้าย
โดย เป็นหลานแม่เฒ่าเหลื่อม เอื้อย
เลื่อม
โดย เอื้อยพ่อเฒ่าตุ้ยหั้นแหละ
เออ
มี อั่น อัสสา มุนทา แล้วก็เหลื่อมแล้วก็ตุ้ย
เออแม่นแล้ว
แล้วก็พ่อเฒ่าม่วง
เออไอ้โมง
โดย เดี๋ยวนี้ยังเหลือแต่พ่อเฒ่าตุ้ย
ไอ้โมงไอ้โมงก็เสียแล้วไอ้โมงก็นั่นแต่ตุ้ยโอ้ย แต่อยู่ Vientiane ตะกี้ก็พอมันมีทันในโบสถ์ก็รู้จักดีครับ
สำหรับงบที่พ่อเฒ่าตุ้ยธีระวงศ์เนาะได้ระบุว่า หนึ่งร้อย ดอลลาร์ทำบุญที่วัดป่าบ้านตะแลวเก่าเนาะซึ่งก็ได้ทำบุญเป็นที่เรียบร้อยแล้วเหลือแต่วัดบ้านโนนสว่างใต้เนาะแต่ว่าจะถวายในคลิปถัดไปเด้อเพราะว่ามื้อนี้หันค่ำก่อนเนาะก็ขอขอบใจหลายเนาะสำหรับพ่อเฒ่าตุ้ยธีระวงศ์เนาะที่ได้ฝากเงินมาเพื่อร่วมกิจกรรมกับทางทีมงาน Thip Channel ขอให้มีสุขภาพร่างกายแข็งแรงสุขกายสุขใจหลายๆเด้อเนาะก็สำหรับคลิปนี้ทิพย์ก็สิจบไว้เพียงเท่านี้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าสบายดี